เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่พี่น้องคู่นี้ ที่สาวไบรท์ พิชญทัฬห์ไม่เคยลืมความรักและความอบอุ่น ที่พี่ชายอย่างสรยุทธมอบให้มาโดยตลอด และเนื่องด้วยในวันคล้ายวันเกิดของพี่ชายซึ่งตรงกับวันที่ 11 พฤษภาคมของทุกปี สาวไบรท์ก็ไม่ลืมที่จะนำของขวัญไปเซอร์ไพรส์ในวันคล้ายวันเกิดในตอนตีสี่ก่อนที่จะเข้ารายการเรื่องเล่าเช้านี้ ดูจากคลิปแล้วก็ทำเอายิ้มไปตามๆกัน พี่ยุทธโชคดีมากๆที่มีน้องสาวที่น่ารักแบบนี้ค่ะ
ไม่รู้ใส่ได้เปล่านะคะ
ได้เดี๋ยวใส่เลย
เสื้อมีสองตัวค่ะ
ไปได้มาจากไหนเนี่ย
ไปซื้อมาค่ะ
นั่นแต่เดี๋ยวไม่ได้ซื้อง่ายแล้วเนี่ย
<laughs> นี่พี่ยุทธจะได้เอามาใช้ตอนเช้าค่ะ หาปากกว้างๆไม่ได้
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ สเปรย์เหรอ
ไม่ใช่กระติกน้ำค่ะ
ขอบใจมาก
Happy Birthday นะคะพี่ยุทธมีความสุขมากๆค่ะโอ้
จ้า จ้า ก็ดีเลยนะเนี่ย
ใส่พอดีเลย
นี่โหใส่จัดรายการได้เลย
อ๋อ
ใช่ไหม เมื่อไม่ขยับเลยเห็นไหม
เพราะว่ามันปรับตรงหูให้พอดีได้
นะ เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่เลยไหมคะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าเช้านี้นะครับได้ไหมไม่หลุดนะ
ไม่เลยค่ะ
ได้ไหม นะแต่ใส่นี่มันจะเด่นมากเลยนะไปไหน
เมื่อกี้คุณผู้ชมก็ทักเยอะเลยค่ะ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่
บอกใส่แล้วอะไรนะ
ดูสดชื่น
หน้ามันเด้งอ่ะ
<laughs> บอกว่า
เป็นหน้ากากหน้าเด้ง
หล่อคูณสองค่ะ
นะผมไม่ได้หล่อยังคนมันเท่านี้ก็เท่านี้แหละแต่ว่ามันหน้าเด้ง
ผู้ชมบอก
ใช่ไหม มาเป็นเซตเลย
ค่ะ <laughs>
โอเค thank you thank you
ค่ะ ขอบคุณค่ะ Happy Birthday นะคะ
ขอบใจมากขอบใจมากจ้าสวัสดีจ้า